เพิ่นเพิ่นซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วตัวนี้ เอาเบิ่งอีกรอบหนึงพี่น้องครับเบิ่งยาวๆว่าสิบ่ขึ้นไล่ล่ะพี่น้องพอดีย่างพามาเบิ่งคอกคอกตลาดควายมื้อนี้ นี่เวียด เรียบร้อยเฮ้ยตัวเท่าใดเฮ้ยนี่ ต้นแมงสองตัว หมื่นกว่าใช่เลยเฮ้ย ขาดว่ามื้อนี้ หมื่นเท่าใดน่ะเท่าละหมื่นเท่าใด สองตัวนี่ โอ้ ใส่ของเจ้าใส่สี่เบิ่ง คลอแคแลนี่
เหลือแต่หมู่ขอรอขี้แลนะครับ
เหลือแต่ไอ้ กระป้อมหน่อยเนาะ
อืม
<laughs> ใส่อะไรหลายๆปานใดเอาหน่อยสิเขาซื้อกันเท่าใด
เจ้าตัวละห้าหกพันหนึ่งเนี่ยหมู่นี่
โอ้ต้นแม่ทั้งหมดเราหรือผู้
ตัวเถอะครับ
เถิก มื้อนี้มันแปลกๆเนาะบัดเอาเอางวดเถิกมามันก็ซื้องวดน้อยเนาะงวแม่ ตัวละห้าหกพันเด้อพี่น้อง สรุปแล้วมื้อนี้เขาซื้อ ซื้อตัวอ้วนบ่
มันอยากได้ตัวด้วนน่ะตัว
มันหาบ่มันหาบ่ได้แน่นอนหมด งัวควายหมดเลยเด้อพี่น้อง
หมูจอยๆของโค้งเหรียญ
พุ่น พ่อใหญ่เฮานั่งอยู่พุ่นไปไหนล่ะพ่อใหญ่ คือบ่มื้อนี้ ใส่หัวงึกๆ <laughs> พ่อใหญ่ลี่ โอ้ ไปพี่น้อง สิเอาจักประมาณอ่าครึ่งชั่วโมงเด้อตลาดควายเพิ่นนี่ตลาดควายนี่บ่ผ่านมื้อนี้พี่น้องครับราคาบ่ผ่านนะมันซื้อแต่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆ ตัวน้อยเหลือเต็มตลาดเลยตัวละ ห้าพัน หกพัน อยู่นี่มันซื้ออยู่นี่เห็นบ่ ซ้ำนี่ คักแห้งพุ่นน่ะ คือกะหมู่เนาะ คักกะหมู่
นั่งเฮ็ดอยู่โผอ้างลางอยู่
<laughs> ผู้ใหญ่ลี่เฮา เดี๋ยวไปเบิ่งตัวนี้ก่อนเด้อเขา เขาต่อราคาเท่าไหร่ตัวนี้ เอาจัก ยี่สิบนาทีพี่น้องก่อนลงเนี่ย เอาตัวนี้ตัวนี้ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อกันอยู่ครับ โอ้แต่ว่าเขาควายมันแหลมๆนี่หวาดเสียวว่ะนี่นี่ตัวนี้ ต่อต่ออยู่
เต็มมาบ่ เต็มมาบ่นี่ เก้าพันแปดซื้อบ่ ตัวเดียวบ่ได้ตกแต่งเลยตัวเดียว
ควายผู้น้อยตัวนี้
ไอ้ก็แปดพันห้าตั้งแต่เช้าๆด้วยเดี๋ยวมาเก้าพันตัวเอ้า
ตอนอยู่ ตัวละหกเจ็ดพันเลยพี่น้องบ่แพงไปดอก แม่ลูกลูกแม่นี่เวียดเขาตอนอยู่ ลูกแม่แม่ลูกลูกแม่
โอ้ยมันหนุกห่วย
ให้เราหลายตัวไหนเฮ้ยให้เพิ่นเท่าใดสองใครก็สองรอดสองสองให้ให้เพิ่นสองสองแม่ลูกลูกลูกผู้ลูกแม่ว่าตอนนั้นวะที่นี่ไล่ไปได้ตัวนี้แม่ลูกตัวนี้คมนี่ขายล่ะไล่ไปไหนเพิ่นขายตัวนี้
ผมบ่ฮู้กันผมจับไว้เพิ่นไปเฮ็ดใบอยู่
โอ้แม่ลูกลูกผู้เขาก็ซื้อกันอยู่ไอ้ยลูกลูกแม่เดี๋ยวไปเบิ่งตัวหน่อยก่อนเว้ยนี่กันเผือกงวกควายเผือกก็เหลือหลายอยู่
ถ้าเถียงบ่ได้มันบ่แม่น
เนี่ยนะมันซื้อตัวใหญ่สั่นเด้อแต่ว่าเวียดมันซื้อตัวใหญ่สั่นยังบ่
อ่ะ
คันตัวใหญ่นี่มันสิบ่บ่อีพี่น้องมันตอมันก็เที่ยวตออยู่หั่นล่ะเท่าไหร่ล่ะอีพอตัวนี้เพิ่นให้หลายปานใด
สองหมื่นห้าพันอยาก
อยากบ่
ครับค่อยแม่ม่านค่อยทอง้
โอ ควายทองแม่ม่าน
ค่อยจะแต่ค่อยถึงอาจารย์มามามา
สองหมื่นห้าพันตัวเดียวนี่บ่สองหมื่นห้าพันเอ้าเพิ่นต่อ
เออตัวเดียวเนี่ยแม่ม่านไง
เพิ่นต่ออยู่เพิ่นต่ออยู่นี่นี่นี่จังสีมันสื่อนี่เวียดมันสื่อ
สวัสดีครับ
มามา
มานานแล้ววะ
เอ้า โอ้ยอาจารย์สมหวังสวัสดีครับผมผมชุดแล้วเลยสวัสดีครับผม
โชคดี YouTube
สมหวังในชแนล
โอ้
สมหวังไสเนี่ยก็โชคดีพอกันเลยเด้อที่นี่
เออพอกันแล้ว
คือมาสายเนี่ยอาจารย์
เมื่อนี้ไปส่งหลาน
ที่ตุลาบ่
ไปส่งหลานอาตมา
ครับครับนี่อาจารย์สมหวัง
ทูบพี่น้อง YouTube ชื่อดัง
ครับ
เพิ่นไปทุกตลาด โดยเฉพาะศพควายหน่อยเนาะ
ครับบ่ว่าตัวนี้เราเอ็ดบ่ไปเลยครับกับอุบลย่านย่านย่านรถลงข้างทาง <laughs> มันไปถึงบ่ได้อาจารย์เท่านี้มันอ่างใกล้เฮาพวกเรามันมันอายุอายุหลายล่ะ
โอ้
ไปเฉพาะตลาดที่เฮา
อาจารย์สมหวังในชแนล
มามามาพี่เส้นพันนี้แล้ว
แต่ค่อยถือ
อ่ะ พอจะแตะควายถือควายงามเพิ่นว่าพอ
พ่อใหญ่แตะ
ม่าน
จะแตะเออแม่ท่องพร้อม
ทอง
เปิดเท่าไหร่
เก้าเดือนเปิดสองหมื่นห้า
ว้ายพี่น้องถือพวกเพิ่นอีหลีพี่น้อง
เออถือมันถือถือ
ถือ
สอง
มันน้ำ
ถือป้าน้ำ
สู่ควันน้ำเพิ่นว่า สูงเท่าไหร่เนี่ยพ่อแตะสูงเท่าไหร่
สาว ทุ่มว่าเช้าที่หา
ห้อยยอดกำลังชม
เออช่วงอยู่
ห้อยยอดให้กำลังใจ
เออ
เอาทีมงานเดียวกันเนี่ยครับ
สิต่ออยู่
ไปสายทางกับทางกันเรา
จะให้สามพันสี่พันนี่ละ
โอ้ยยอดขอต่ออยู่
ธรรมดาให้เรียนในหัว
สอง
ไม่
ตอนในใจซะก่อน
ต่อ
แม่ม่านมันม่านท้องเลย
โอ้ยสิให้นะเท่าไหร่
ห้าพันได้อยากค่อยถือค่อยงาม
พ่อใหญ่แตะป่ะ
เอาขออนุญาต
แปดหกสองห้าเจ็ดแปดสี่หนึ่งสามค่อยจะแต่ค่อยถือค่อยงาม
จากสะพือตะการพืชผลบุราชธานี
ถ้าพูดตาการคนเป็นโอ้ยค่อยรออยู่คนบ่รอ
มองขายเลยเท่าไหร่
เออ
บอลขายเลย
สองหมื่นห้าพันอยากกระเพียนรออยู่หรอตั้งราคาไว้
เออเอาไปอาจารย์ยางก่อน
อ่าครับผม
ไปเดี๋ยวเจอกันเฮา
โชคดีครับผม
ขอบคุณด้วยอาจารย์เนอะ
ไอ้พรอยู่หรอกเฮาน่ะ
อาจารย์บางบ้านข่อยได้นี่
อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแต่เด้อ
อำเภอตะการข่อยได้นี่
ครับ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 
เจ้าอยู่มันโคกก็มันโคกจาน
พัน พันธมิตรกันน่ะพ่อกับทักกันตลอดน่ะ
ครับครับ
เออ เดี๋ยวเบิ่งเวียดมันต่อตัวใด มันไหนทำไรไปได้เหรอไอ้ตัวนี้พ่อพ่อ
เพิ่นให้พ่อ สองหมื่นกว่า สองหมื่นเจ็ด
พ่อเจ้าเท่าใด
พ่อจะเอาสองหมื่นเก้า
โอ้ขาดอยู่สองพันเนาะ
แม่น
อ้วนบักใหญ่นี่พี่น้องครับ
ง่ายแล้วพ่อ
ง่ายเนาะ
จังซี่แหล้วมันสื่อมันแน่นปุ๊ก
โอ้ยมันสิลดสามหมื่น
ตัวบักใหญ่มันต่ออยู่ครับ ไป พออาจารย์สมหวังเมื่อกี้ครับบ่ได้พอเราสองเดือนกว่า ส่วนมากเรา เราสิมาได้เช้ามื้อนี้เรามาสายอันเท่าไรละพอตัวนี้ ได้ปานใด
สามหมื่นสองครับ
ฮะ
เราได้สามหมื่นสอง
ตั้งได้สามหมื่นสองตัวแม่ตัวผู้
ตัวผู้เลย
โอ้มันเดียดให้ไรปานใด เบียดมันให้ไรปานใด
ให้หมื่นเก้าโอ้สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้ามันบ่ได้กันเนาะ
แม่ นี่ให้ราคาเดียวกันครับ
โอ้มันตีราคาทำกันเลยเนาะ โอ้ยตัวสัมโพนนะพอเนาะ
แม่น
โอ้อยากได้ อยากได้สามหมื่นสอง
แม่น
แต่มันได้สองหมื่นเก้า
แม่น
ขายบ่ได้มีเบอร์บ่พอ
นี่
ใส่มา
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าเก้าหก
เก้าเก้าหก
ศูนย์ห้าเก้าศูนย์
ศูนย์ห้า
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ ทวนไหม ศูนย์
แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าเก้าหก
เก้าเก้า
เก้าหก
เก้าเก้าหก
ศูนย์ห้าเก้าศูนย์
ครับผม ตัวผู้พี่น้องครับ
ครับ
มันก็อ่านเป็นเหนือมาแล้วเนาะสิงามไปได้ตรงนี้มัน
ลูกเก้าเจริญนี่
นี่
นี่ตัวนี้ไหน
เก่าเจริญบ่
ครับ
เอาเม็ดสี่สิบได้เนาะพอเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเบิ่งหน้าตามก่อนเด้อ
ขาแข็งขาวเบิดเลยเหรอ
ลูกเก่าเจริญเนาะนะนี่ได้ปั้น เพิ่นอยากได้สามสิบสองข้อบักใหญ่พี่น้อง เอาหน้าตาหน้าตาออกทุกอย่างว่าออกออกอยู่เนาะ
อ่า
อัตลักษณ์ออกอยู่เนาะ อัตลักษณ์ออกอยู่ออกทุกเดือ เขาตำราอยู่เนาะ เบิ่งกันเบิ่งกัน เอา เอาย่าพี่น้องเอาจักสิบนาทีก่อนขึ้นไล่สดก่อน อันนี้แม่ลูกกับพ่อ แม่เนาะพ่อ แม่ลูกลูกลูกแม่ลูกผู้ ป้าลูกเราแขนนันตันเลยเนาะ ลูกจักเดือนละพอตอนนั้นเหลืองๆน่ะ สี่เดือนกว่าแม่ลูกลูกลูกผู้พี่น้องครับ ห้องเท่าได้พ่อ สามหกห้า ลูกสี่เดือนกว่า เอา ลูกสี่เดือนกว่าใส่แล้วอาจารย์สมหวังยางพอใส่แล้วคุณนะ คุณยางไปคุณแล้ว สามหกห้า นี่ลูกมันอยู่นี่พี่น้อง ลูกสี่เดือนกว่า เอาเบิ่งเอาพี่น้องนี่น้อยให้สวยเลย
สองสอง
ครับ มาเอาเบอร์มาไอ้ บ่มีเบอร์เนาะประมาณนี้ส่งนี่ครับพี่น้องเด้อสามหกห้า พวกนี้มันตื่นครับเนาะเบียดเนาะเวลามันยืดมันยืดหานี่ได คันคันมันยืดเมื่อยมันก็เปลี่ยนคนใหม่มาต่ออีกเด้มันหูราคามันแล้วผมหูมันหูหูแก้วมันดีกว่า สมมติว่ามันมันต่อมันเมื่อยมันก็ยางไปเออเฮ้ยตรงนี้นะมึงเฝ้าตรงนี้ดีๆนะคิดว่าบางทีเนี่ยยืดเป็นครึ่งชั่วโมงมั้งมันมันมัน
ลบไปลบมาให้
เดี๋ยวเราก็ใจอ่อน มีแต่เด็กหน่อยนะมันทุ่มือมาเฮ็ด คันเด็กน้อยมันเท่าซ้ำนี่มันไปหาขี่มอไซค์เนาะพวกนี้แม่มาหา
ไปหากินแต่น้ำท่อม
โอ้ยมึงตีละพี่น้องเด้อบ่ สิว่าไว้ละพี่น้องมันก็ทำมาหากินเนาะมันขามมาเนี่ย มันขยันพวกนี้ยอมรับว่าคนเวียดขยัน บ้านเฮานี่ไปหามอไซค์ไปแล้ว พูดน่ะแต่ละคนเก่งทุกคนนี่นี่ ยิงไปพ่อมันอยู่ ละเอียดให้คัก แห้งหลาย พูน อาจารย์สมหวัง ควายเหลือหลายพี่น้องครับ เป็นอะไรพอค่ายหลายไปแล้วนะตอนนี้ ให้ พูดนะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นกำลังใส่วิทยายุทธอยู่ บักต้านเด้อระวังนะพลอย ตอนนี้มีมีหน่วยบ่ เอาตอนอยู่ครับ ตู้อ้วนๆลำๆ เป็นไงล่ะ เป็นตอนอยู่บ่ไอ้ มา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 เบิ่งเม็ดสี่สิบได้ตัวนี้เนาะผู้แม่นี่ ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่ เม็ดสี่สิบ สองปีกว่าได้หรือสามปีสองปีกว่า สองปี ฟันน้ำนมหรอบ่สองปีกว่าครับฟันน้ำนม
สามสิบห้าแล้วส้นสูง
เม็ดสามสิบห้าบ่
สามห้าสามหกนี่
ประมาณนี้เนาะ เออ ฟันน้ำนมเด้อพี่น้องเด้อไก่สิสมได้เนาะตัวนี้เนาะเอาเครื่องเราเอาเดิงทางเอา เบิ่งถ่ายเรา เอา เบอร์มาเด้อโอ้ตัวนี้ลูกบ่ได้นึงคือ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 ไหม ส่งส่งคืออยู่เนาะกูน่ะข้อเราอยู่เนาะ บักพร้าวก็มีพี่น้อง ห้องเท่าไดก็ สามสิบห้าลูกบ่ได้อายตัวนี้ หูบ่ บ่หูเนาะแต่ว่ามีชาติตระกูลแท้เนาะเบิ่งที่ล่ะพี่น้องเล็บ อัตลักษณ์มันครบทุกอย่าง อ่องข้อตาแต้มแก้มจ้ำมาครบทุกอย่างแต่ว่าใบหลอดบ่มีพี่น้องสูงเมตรสามสิบห้ากว่าๆบวกๆ เบิ่งง่ายๆพี่น้องเบิ่งเล็บมันเนาะเล็บนี่ม้วนไปทันเลยเนาะ ถ่ายกับบักนาวตัด ลามขนาดเนาะ ลึกไหมลึกขึ้นลึก เอาเบอร์มาก่อนเร็วใส่ละเบอร์ เบอร์มาเลย
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสองแปดแปด
เจ็ดสองแปดแปด
ห้าสามสามครับ
ห้าสามสามเอาพี่น้อง งัวอยู่ในไปควายอยู่ในสนาม <laughs> ต่อพี่น้องสามสิบห้าต่อกันเอา
ตัวจริงแห่งงามครับ
อู้ตัวนี้สวยพี่น้อง แม่พันธุ์แม่บอกได้อยู่ บ้านพวกเนี่ยมันอดทนขนาดน้อเวียดไหมมันเปลี่ยนหน้าไปเลยเด้บางนี้ต่อเมื่อยบางนึงบางไม่ต่อมาทีเนี่ยโอ้ยหูมันแล้วเออ <laughs> มันหูได้ว่าให้บางนี้ต้นค่าเท่านี้เด้เท่าไหร่ไอ้ตัวนี้สองหมื่นสามเอาสองหมื่นสามพี่น้องครับงามบองามบองัวไอ้ควายเจ้าเดียวกันก็เมื่อกี้สองหมื่นสามเออตัวนี้ตัวนี้สูตัวนั้นไว้เนาะตัวนี้ก็เอาก็ได้อยู่พี่น้องเรียบอยู่
เรียบเรียบเอิก
เออออกอยู่ออกอยู่แต่ออกมาแห้งซ้ำตัวนั้นตัวเมื่อกี้ออกออกแจมกว่าแม่พันธุ์แม่บอกตัวแม่น้อยเนาะตัวแม่ตัวผู้บ่เอาตัวผู้ตัวผู้สูงเมตรสามสิบห้ากับสามสิบหกเนาะเออเอาไซเบอร์มาอีกรอบหนึงไง
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
เจ็ดสองแปดแปด
ครับ
ห้าสามสามครับ
ครับผมขอบคุณได้ให้มันนะครับพี่น้องโทรมาในสนามตอนนี้
ครับผม
เอ๊ะมือควายควายมันคือยังคือสมอยสมอยอย่างไรเนาะควายบ่หลาย
ขาดทุนหลายเขาก็เลยบ่ค่อยอยาก
บ่ค่อยออกมาเนาะ
ถือหลาย
ถือหลายโพดพี่น้องครับรอรัฐบาลใหม่มาแก้ไขกันแล้วพี่น้องว่าหันมันกำลังสีดีแน่ว่าที่นี่เขามาปิดด่านอีกภาคใต้ก็ออกกันบ่ได้กันที่นี่
มันเลยบ่ดีซ้ำ
เออมาคู่นี่หลายไปได้ดีพอเลย
ปูนี่ว่าจะได้สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
ครับ
ถึงต้นละหมื่นสองต้นแม่ตัวผู้
ตัวตัวละหมื่นสองดิตัวผู้ตัวหนึ่งแม่ตัวหนึ่ง
ต้นแม่ตัวผู้ ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ครับ
ใช้ตัวผู้ตัวใด
นี่ครับตัวผู้
นี่ผู้ตัวนั้นแม่เนาะ
ตัวนี้ตัวแม่ตัวเหยี่ยม
อ๋ออ๋อบื้นขึ้นมาเนาะพอมีเลขบ่
ฮะ
เบอร์โทรศัพท์มาเบิ่งศูนย์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เก้าเจ็ดสี่
ครับ
แปดเจ็ดศูนย์สี่
ครับตัวละหมื่นสองแม่หนึ่งผู้หนึ่งเป็นไงราคามื้อนี้
ครับ ฮะราคาบ่คือเลยลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยโอ้ยตายตายตาย
ว่ามาสร้างว่า
เพิ่นบอกว่ามันถือโพดตัวซ้ำเนี่ย
มาสร้างว่า
มันมานี่เขาว่าให้พ่อหมื่นตัวซ้ำเนี่ยซื้อเขาตัวละหมื่นพันไปเลย
เอา เออ
ป่วยตายบ่บัด
โอ้ยอ่อนแรงนะพอเนาะ
แม่น
รัฐบาลใหม่ต้องดีมาแก้ไขด่วนแล้วตอนนี้เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรซื้องัวซื้อควายเฮานี่มันลำบาก
เออเออ แม่นแม่นแม่น โอ้ยเสียเสีย
ไอ้สิค่าน้ำมันรถดีแต่ว่าทุนนี้น้ำมันลดลงไหน
ครับ
เออดีเซลลงมาหลายเติบมื้อเช้าเบนซินก็ลงมาอยู่ประมาณอ่าลงมาสี่สิบตังค์
ลงลง ครับครับ แม่น
เอาก็พอได้ตู้ไปหน่อยนึง
เออโอ้ยตายเลย
อ่อนอ่อนใจ
อ่อนอ่อน
เซ็ตแต่นั้นเซ็ตแต่พวกต่างต่างประเทศมันซื้อ
ผู้ใดมาก็ให้ ผู้ใดมาก็ให้ตลอดตลอดตัวละหมื่นรอดตัวละหมื่นแล้วรอดตัวละหมื่นลงมาเพิ่นว่า
พูนไปพี่น้องครับ